สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการอ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลานะคะ อยู่ในหนังสือสสวทนะคะ เรื่องที่ 3.7 ค่ะ เรามาดูการพัฒนาความรู้กันเลยค่ะ การเขียนระบุเวลาเนี่ยจะทำยังไงเอ่ย ก็คือมันเป็นเหมือนการเราบันทึกกิจกรรมที่เราทำนั่นเองค่ะ โดยการบันทึกกิจกรรมเราจะต้องมีการเขียนบอกเวลา ว่าเวลาเท่านี้เรากำลังทำอะไร เราไปดูบันทึกกิจกรรมของแก้วตากันเลยค่ะ บันทึกกิจกรรมของแก้วตา วันเสาร์ที่ 13 เมษายน พศ 2562 6 นาฬิกา นั่งรถไฟไปบ้านยายที่จังหวัดฉะเชิงเทรา 10 นาฬิกา ถึงบ้านยาย 12 นาฬิกา รับประทานอาหารกลางวัน 13 นาฬิกา 30 นาที เดินทางไปสวนสนุก 20 นาฬิกา 45 นาที เข้านอน ทีนี้คุณครูบอกว่าให้อ่านบันทึกกิจกรรมของแก้วตา วันเสาร์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2562 เวลา 6 นาฬิกา แก้วตาทำอะไรคะ เราก็ตอบไปว่า นั่งรถไฟไปบ้านยายที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ทีนี้มาดูเวลา 10 นาฬิกา 10 นาฬิกาแล้วก็ไปดูกิจกรรมของแก้วตาค่ะ ถึงบ้านยาย 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาแก้วตาทำอะไรคะ รับประทานอาหารกลางวันค่ะ แก้วตาเดินทางไปสวนสนุกเวลาเท่าไหร่คะ เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ และเข้านอนเวลาเท่าไหร่ 20 นาฬิกา 45 นาทีนั่นเองค่ะ มาสรุปกันเลยค่ะ บันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลา โดยทั่วไปประกอบด้วย ชื่อบันทึก วันที่ เดือน พุทธศักราช หรือปีพศนั่นเองค่ะ จะอยู่ส่วนบนของบันทึก เวลาจะอยู่ด้านซ้ายของบันทึก และกิจกรรมต่างๆ จะอยู่ด้านขวาของบันทึก ซึ่งรายละเอียดของบันทึกขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บันทึก ทีนี้เราลองไปอ่านบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาและตอบคำถามกันนะคะ อันนี้เป็นบันทึกการไปเที่ยวชลบุรีของขุนนะคะ วันเสาร์ ลืมนะคะวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2562 8 นาฬิกา ออกเดินทาง 9 นาฬิกา 30 นาทีเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ 16 นาฬิกา 20 นาทีเล่นน้ำทะเล วันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 2562 10 นาฬิกา เที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว 17 นาฬิกา 25 นาทีกลับถึงบ้านค่ะ ทีนี้เราไปตอบกับคำถามกันนะคะ เปลี่ยนสีก่อน เอาสีแดงเนาะ คุณไปเที่ยวจังหวัดอะไรคะ นี่ไง คุณไปเที่ยวจังหวัดอะไร ชลบุรี แล้วก็ตอบไปว่า จังหวัด ชลบุรี ให้นักเรียนเขียนลงในหนังสือได้เลยนะคะ คุณออกเดินทางวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ วันแรกเลย วันที่ 13 เมษายน เวลาเท่าไหร่คะ เวลา 8 นาฬิกา เขียนได้2แบบนะคะ ไม่มีเลข0อยู่ข้างหน้าก็ได้นะ วันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2562 คุณทำกิจกรรมอะไรบ้าง คุณทำอะไร คุณเข้าชม พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำ ได้อะไรอีกคะ เล่นน้ำทะเล โอเค เขียนตัวเล็กๆเนาะ วันเสาร์ที่ 13 เวลา 16 นาฬิกา คุณทำกิจกรรมอะไร แสดงว่าเราจะต้องอะไร เอาแค่อะไร เวลา 16 นาฬิกา 20 นาทีก็คือคุณทำอะไรคะ เล่นน้ำทะเล นักเรียนก็เอาในตารางเลยนะคะ มาเขียนเลย คุณเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียววันใดและเวลาใด เที่ยววันอะไรคะ วันอาทิตย์ เวลา 10 นาฬิกาค่ะ คุณกลับถึงบ้านวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ คุณกลับถึงบ้านเวลา 17:25 น.วันอะไรคะ วันที่เท่าไหร่ ถ้าถามวันที่ก็ต้องตอบว่า วันที่ 14 เวลา 17:25 น.นั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ โดยการเขียนเนี่ยเราจะต้องดูอะไร ดูจากในบันทึกนะคะ แล้วก็ดูคำถามดีๆว่าเขาถามอะไรนะคะ ทีนี้เรามาช่วยกันเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาเลยค่ะ อันนี้รูปแรกคือทำอะไร เขาน่าจะออกจากบ้านใช่ไหมคะ ขึ้นรถใช่ไหม ขึ้นรถเวลาเท่าไหร่ ดูนาฬิกา ใครดูนาฬิกาไม่เป็นคะ ดูนาฬิกาเลยค่ะ อันนี้ตอนเช้าใช่ไหมคะ 6 นาฬิกา เลข 6 เนาะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 6 เข็มยาว ชี้ที่เลข 2 ก็คือ 5 10 ก็คือ 10 นาทีนะคะ ขึ้นรถ จากนั้นเวลา 7:30 น.เห็นไหมคะว่าเข็มสั้นมันจะอยู่ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 ก็คือมันเลยมากี่นาทีแล้ว 30 นาทีแล้วค่ะ ก็คือครึ่งหนึ่งของ 60 นาที ดังนั้นเข็มสั้นมันก็เลยอยู่ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 นั่นเองค่ะ 7:30 น.เขาทำอะไรคะนี่ เข้าชมสวนสัตว์เนาะ ครูก็จะเขียนว่า เข้าชม สวนสัตว์ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ จากนั้นเขารับประทานอาหารกลางวันเวลาเท่าไหร่คะ เข็มสั้นชี้เลข 12 เข็มยาวชี้เลข 12 ก็คือ 12 นาฬิกาตรงนั่นเองค่ะ จากนั้นเดินทางกลับบ้านกลับโรงเรียน ต้องเดินทางกลับโรงเรียนใช่ไหมเวลาเท่าไหร่ ยังดูนะยังไม่ถึง น่าจะตอนบ่ายเนาะ 12 แล้วก็มา 13 14 15 16 ยังไม่ถึง 16 นาฬิกาเลย เพราะว่าอะไร เข็มยาวเนี่ยเพิ่งอยู่เลข 11 นะคะ ดังนั้นอยู่ที่อะไร 15 นาฬิกากี่นาทีคะ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 นาทีค่ะ 15:55 น.นี่เขาเขียนให้แล้วใช่ไหม ทำไมไง กลับโรงเรียน หรือจะเขียนว่าขึ้นรถกลับโรงเรียนก็ได้นะคะ โอเค ไปดูหน้าถัดไปเลยค่ะ ทีนี้มาดูเขาทำเขียนบันทึกกิจกรรมนะคะ อันนี้ครูเอาคำตอบมาให้เลยนะคะ เรามาดูอันแรกนะคะ ข้อแรกก็คืออันนี้นะ กิจกรรมของต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าทำอะไรคะ วันที่ 21 อันนี้ระบุเวลาตามที่นักเรียนชอบได้เลยนะคะ ดูเวลาก่อน เวลารูปแรกคืออะไร 7 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ 7 นาฬิกา 30 นาทีนะ ดูนี่เลย 7 นาฬิกา 30 นาที ขึ้นรถออกจากบ้าน 9 นาฬิกา เห็นเลข 9 ไหมคะ เข็มยาวชี้เลข 12 เข้าชมสวนสัตว์ค่ะ จากนั้นเวลา 12 นาฬิกาตรง รับประทานอาหารกลางวัน อันนี้ 16 นาฬิกาแล้วก็ยังไม่ถึง 17 เนาะ 16 นาฬิกา 45 นาที กลับถึงบ้านค่ะ ใครยังดูนาฬิกาไม่เป็น ให้นักเรียนไปดูในลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ จากนั้นมาดูบันทึกของพลอยใสบ้างค่ะ วันเสาร์เวลา 21 นาฬิกา เอ้ย วันเสาร์วันที่ 21 เดือนกันยายนนะคะ 2562 อันนี้ระบุเวลาตามใจชอบเลยนะคะ เขาทำอะไรเอ่ย เขาตื่นนอนนะคะ จากนั้นเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ทำอาหารเช้าค่ะ เวลา 11 นาฬิกา 40 นาทีตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้แล้ว ดูโทรทัศน์ เวลา 16 นาฬิกาก็คือตอนบ่ายเนาะ 16 นาฬิกา 5 นาที ซื้อของ 19 นาฬิกา 45 นาทีก็คือตอนกลางคืนแล้วค่ะ อ่านหนังสือ 21 นาฬิกา 30 นาที เข้านอนค่ะ โอเคนะคะ นักเรียนดูนาฬิกาไปด้วยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาตรวจสอบความเข้าใจก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ อ่านและบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาและตอบคำถาม บันทึกกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือของมานะ วันที่ 21 มิถุนายน 2562 6 นาฬิกา ออกกำลังกาย 6 นาฬิกา 50 นาที เราไม่รู้ว่าทำอะไรใช่ไหมคะ 9 นาฬิกา 10 นาที เดินทางไกล 13 นาฬิกา 20 นาที ยังไม่ทราบเลยนะคะ 19 นาฬิกา กิจกรรมรอบกองไฟ ทีนี้เรามาตอบคำถามนะคะ มานะเดินทางไกลเวลาเท่าไหร่คะ เวลาเท่าไหร่เอ่ย 9 นาฬิกา 10 นาทีค่ะ มานะทำกิจกรรมใดเวลา 6 นาฬิกา 6 นาฬิกาเขาทำอะไรเอ่ย ออกกำลังกายค่ะ เวลา 19 นาฬิกามานะทำกิจกรรมใดคะ กิจกรรมอะไร กิจกรรมรอบกองไฟ ทีนี้เรามาดูข้อ 4 ค่ะ ถ้ามานะรับประทานอาหารเช้าเวลา 6:50 น.เห็นไหม เราเห็นอะไรไหม อันนี้คือเขาบอกเลยเนี่ย มานะรับประทานอาหารเช้าเวลา 6:50 น.เราเห็น 6:50 น.ของเราไหมคะ ดังนั้นแสดงว่าเราต้องเอาอะไรไปเติม รับประทานอาหารเช้า และร่วมกิจกรรมฐานเวลา 13:20 น.ค่ะ เจอแล้วค่ะ 13:20 น.เราทำอะไร ร่วมกิจกรรมฐานค่ะ เอาลงไปเติมเลย จากนั้นเราก็ต้องเอาเลข 1 กับเลข 2 มาตอบใช่ไหมคะ เลข 1 ก็คือ รับประทาน อาหาร เช้า ร่วมกิจกรรม ฐานค่ะ โอเค ทีนี้ครูจะพาไปสรุปนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ บันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลา โดยทั่วไปประกอบด้วย ชื่อบันทึก วันที่ เดือน ปีพุทธศักราช จะอยู่ส่วนบนของบันทึก เวลาจะอยู่ด้านซ้ายของบันทึก และกิจกรรมต่างๆ จะอยู่ด้านขวาของบันทึก ซึ่งรายละเอียดของบันทึกขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บันทึกค่ะ ทีนี้เราไปทำแบบฝึกหัดที่ 3.7 กันเลยค่ะ แบบฝึกหัด 3.7 หน้า 83 กับหน้า 84 นะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างหน้าละ 2 ข้อค่ะ เราดูหน้า 83 กันก่อนค่ะ บันทึกกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือสำรองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันศุกร์ทำอะไรบ้างนี่ เวลาเขาก็เขียนให้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนลองอ่านดูก่อนนะคะ วันเสาร์ทำอะไรบ้าง ทีนี้ ครูก็จะเอามาตอบคำถามนะคะ ข้อ 1 เขาถามว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ร่วมกิจกรรมลูกเสือวันที่เท่าไหร่บ้าง วันที่เท่าไหร่แสดงว่าเราจะต้องตอบทั้งกี่วัน 2 วันเลยนะคะ ครูจะตอบเขาถามว่าวันที่ ดังนั้นถ้าถามวันที่เราก็ตอบแค่วันที่ค่ะ ครูลบออกก่อนเนาะ เดี๋ยวมันเขียนไม่พอ วันที่ 20 ถึง 21 เขียนไปเลยดีกว่า ธันวาคม 2562 ค่ะ ข้อ 2 นักเรียนต้องรายงานตัววันที่เท่าไหร่เวลาใด อันนี้ให้นักเรียนตอบเองเนาะ ให้ไปหาอยู่ในนี้เลยเจอแล้วเนี่ยเห็นไหม รายงานตัวเวลาเท่าไหร่เอามาเขียนเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะทำข้อ 3 เนาะ วันศุกร์ที่ 20 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นักเรียนทำกิจกรรมอะไรคะ ครูก็จะเขียนว่า เดินทางไกล ไม่ใช่เดานะ ห้ามเดานะ มาดูนะคะ 9 นาฬิกา 30 นาทีวันศุกร์นะ ดูวันศุกร์ ดูวันที่ให้ดีนะ เขาทำอะไร เดินทางไกลนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้า 84 บ้าง หน้า 84 นี้เดี๋ยวครูจะเขียนเวลาให้เนาะ เขียนเวลา ดังนั้นนักเรียนต้องดูนาฬิกาให้เป็นด้วยนะคะ เวลามันง่ายๆอยู่เนาะ เวลาแรก 7 นาฬิกา 30 นาทีออกเดินทางใช่ไหม จากนั้นครูจะทำ 2 ข้อเนาะ เวลาอะไรนี่ เข็มสั้นชี้ที่เลข 9 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ก็คือ 9 นาฬิกาตรง ทำอะไร เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ โอเค ทีนี้ครูทำอีกอันนึง ทีนี้มาตรงนี้นะคะ ไปแบบนี้นะ อันนี้ยังไม่ถึง 12 นาฬิกา แสดงว่าอยู่ที่ 11 นาฬิกา เข็มยาวชี้เลข 6 ก็คือ 30 นาทีค่ะ เขาทำอะไรคะ รับประทานอาหารกลางวัน เหลือตรงนี้นะ เหลือ 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแบบฝึกหัดเพียงแค่นี้ค่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะคะ